สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำการขยายพันธุ์พลูลงยาค่ะ อันนี้นะคะเขาเรียกพลูลงยาค่ะ อันนี้เราก็จะมาทำการขยายพันธุ์ค่ะ เรามีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้นค่ะ สายพันธุ์หนึ่ง อันนี้เราซื้อเข้ามาค่ะ วันนี้เราจะมาทำการขยายพันธุ์ ซึ่งเราเลี้ยงมาก็ได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะ จนเขายาว ที่จะทำพันธุ์ได้อะค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะทำการตัดค่ะ ตัดเลยค่ะ ตัดเลยจ้ะ อันนี้นะคะพลูลงยาที่เราตัดมาจากต้นแม่พันธุ์แล้วนะคะ เขาก็จะมาในลักษณะนี้ค่ะ ยาวๆรุงรัง อันนี้เราจะมาทำการตัดนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะตัดตามข้อนะคะ เพราะว่าตามข้อนี้จะมีราก รากออกมาด้วย ลักษณะของไม้พวกนี้มันจะแตกรากตามข้อค่ะ อันนี้นะคะการตัด เนี่ยค่ะ วันนี้เราจะใส่ในกระถางสามนิ้วนะคะ เราก็จะตัดประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะหนึ่งกิ่ง ได้เยอะเลยค่ะ อันนี้ เนี่ยค่ะ มันจะมีรากออกมาตามข้อเขาด้วยค่ะ การตัดไอ้ตรงนี้มันยาวไปเราก็เอาออกเลยค่ะ เราเอาเฉพาะช่วงข้อ เราต้องกะประมาณดูว่ากระถางเราที่เราจะชำเนี่ยมันขนาดไหน ถ้ามันเป็นสามนิ้วเราก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ ส่วนที่ยาวเราเอาออกไปเลยนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้เราตัดได้แล้วนะคะ ส่วนที่เป็นยอด ซึ่งเขามีลักษณะยังอ่อนอยู่ เราอย่าเพิ่งไปตัดเขาแบบตามข้อทีเดียว เพราะว่ากิ่งอ่อนนี่ความแข็งแรงของเขายังจะไม่มีค่ะ เราจะต้องตัดตามยาวไปเลย เนี่ยค่ะ ลักษณะของยอดอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งยอดเขายังดูยังไม่แข็งแรงยังอ่อนแออยู่อะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็ต้องตัดประมาณนี้นะคะ ให้มันมีรากมาด้วยค่ะแล้วเวลาเราตัดเสร็จนี้เราจะเอามาแช่น้ำ การแช่น้ำนี่จะเป็นแบบว่าให้เขามีความฟื้นตัว ให้มีความอิ่มน้ำอะค่ะ อันนี้จะเป็นเทคนิคของที่สวนเลยอะค่ะ เพราะว่าไม้ทุกชนิดเวลาลงแปลงเนี่ยเราจะแช่น้ำให้เขาอิ่ม น้ำนี้ก็เป็นน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ คือแช่ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหรือบางทีก็หนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ อันนี้เราตัดมาแล้วนะคะ เราก็ทำการแช่แล้วค่ะ อันนี้แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ แล้วต่อไปก็คือเราจะผสมน้ำยาเร่งราก ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ น้ำยาเร่งราก เพื่อช่วยกระตุ้นรากให้เขาออกรากเร็วขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะเอากิ่งนะคะ ที่เราตัดไว้แล้วเนี่ย เราก็จะแช่ข้อลงไป ไอการน้ำแช่น้ำยาเร่งรากนี่เราจะแช่ประมาณสักสิบนาทีค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ต่อไปเราก็จะเตรียมวัสดุปลูกค่ะ อันนี้ข้างล่างเราก็จะโรยด้วย นี้เราจะใส่ที่ในกระถางสามนิ้วนะคะ ข้างล่างเราจะโรยด้วยมะพร้าวสับค่ะ เรารองก้นเพียงนิดหน่อยเองอะค่ะ เพื่อว่าที่เรารองก้นด้วยมะพร้าวสับเนี่ย เพื่อว่า ให้รากเขาทะลุ ทะลุออกมานอกกระถางให้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้เราจะกระถางหนึ่งเราจะใส่สองกิ่งนะคะ ข้างบนเราก็จะใช้ขุยละเอียดค่ะ ขุยละเอียด ใส่ลงไปค่ะ อันนี้เราก็จะจิ้มลงไปเลยค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราจะใส่สองกิ่งเลยค่ะ อันนี้มันยาวไปค่ะ กับกระถางเราก็ตัดออกได้ค่ะ แล้วเราก็กดกดที่โคนมันให้แน่นนะคะ ค่ะ ค่ะ แค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็ทำการรดด้วยน้ำยาเร่งราก ที่เราแช่ไว้อะค่ะ เอาน้ำยาเร่งรากมารดนิดนึง ให้เขามีความชื้นก่อนที่เราจะทำการอบนะคะ ค่ะ อันนี้เรารดน้ำแล้วนะคะ วันนี้เราจะอบด้วยถุงพลาสติกค่ะ เนี่ยค่ะ ถุงพลาสติกที่ที่เรามีอะค่ะ อันนี้เราก็ตั้งลงไปเลยค่ะ ถ้ากระถางมันเล็กเราก็ซ้อนด้วยอันนี้หน่อยก็ได้ค่ะ เพื่อการทรงตัว ซ้อนด้วยกระถางสี่นิ้วอะค่ะ เพื่อว่าให้เขามีความการทรงตัวที่ดีขึ้น แล้วเราก็ทำการอบ เนี่ยค่ะ การอบคือมันก็คือจะไม่ให้มันคายน้ำอะค่ะ เนี่ย แล้วเราก็เอาหนังยางผูกให้แน่น อันนี้เราก็จะอบ ดู ดูการอบนะคะเนี่ยค่ะ คือไม่ให้อากาศเข้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อบแบบนี้นะคะ อันนี้ประมาณ นานอยู่เหมือนกันค่ะตัวนี้ ประมาณ สักถ้าเป็นสองอาทิตย์เนี่ยเราก็ลองสังเกตดูว่าใบเขาตั้งไหมเขามีความแห้งไหม ถ้าเขามีความแห้งหรือยังไงก็เราก็แกะแล้วก็เติมน้ำได้ค่ะ อันนี้อบประมาณสักสามอาทิตย์ได้ค่ะ ค่ะแค่นี้ละค่ะ